ในอดีตผมนี่เลือกพรรคไทยรักไทย นะครับแต่สิ่งที่เห็นขึ้นมาก็คือทักษิณเริ่มใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งคนอื่นอาจจะพูดกันแต่ผมนี่เห็นโดยตรงได้รับโดยตรงเพราะฉะนั้นผมพูดได้เต็มปาก นะครับนี่สิ่งที่เห็นถึงการแทรกแซงทักษิณเข้ามาแล้วก็ย้ายผม ออกไปดำรงตำแหน่งประจำ พลโทชัยสิทธิ์ก็มาแทนผม การย้ายผมออกไปเนี่ย มันเป็นการย้ายอย่างไม่เป็นธรรมผมไม่ได้มีความผิดอะไร ขบวนการของกระทรวงกลาโหมไม่มีขบวนการในการที่จะร้องทุกข์ ร้องขอความเป็นธรรมมันไม่มีขบวนการเพราะทุกคนมันเป็นทหารมันต้องฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชา เราก็คอยไปว่าวันหนึ่งผู้บังคับบัญชาคงคืนความชอบธรรมให้กับเรา ในทางการเมืองไม่ต้องกลัวทหารปฏิวัติหรอกครับ ไม่ต้องกลัวทหารปฏิวัติถ้ารัฐบาลสามารถที่จะบริหารประเทศด้วยความชอบธรรม ไม่ทุจริตคดโกงไม่ทำให้ประเทศชาติเสียอธิปไตยไปรัฐบาลอยู่สี่ปีแน่นอนนะครับ
โจทย์เก่ามาเอง อิ๊ง-แม้วมีผวารัฐประหาร ทหารพลเอกหนึ่งในเหยื่อทักษิณแทรกแซงกองทัพโผล่แฉเอง ทหารคือไพ่ใบสุดท้ายที่พึ่งประเทศชาติและประชาชน จากกรณีค่ะร่างพรบล้วงลูกกองทัพของสสพรรคเพื่อไทยที่สร้างความเคลือบแคลงใจอย่างมากต่อประชาชนและกองทัพว่าเป็นพฤติกรรมของฝ่ายการเมืองค่ะที่ต้องการจะหาวิธีการเพื่อแทรกแซงกองทัพหรือไม่ เพราะอาจจะหวั่นว่าจะถูกรัฐประหารหลังจากที่มีการบริหารประเทศมาเพียงเกือบสองปี แต่ก็มีประเด็นถูกร้องเรียนและก็มีพฤติกรรมไม่โปร่งใสหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจที่ก็เป็นประเด็นร้อนที่อาจจะเข้าข่ายทำตัวอยู่เหนือกฎหมายกฎเกณฑ์ อีกทั้งในร่างพรบของสสพรรคเพื่อไทยนั้นยังมีประเด็นสำคัญที่เกี่ยวกับการแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการทหารด้วย ซึ่งก็เป็นการเสี่ยงค่ะที่ฝ่ายการเมืองจะเข้ามาครอบงำกองทัพเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในยุคสมัยที่ระบอบทักษิณเรืองอำนาจ ล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมข่าว เดอะคริติค ค่ะได้มีโอกาสสัมภาษณ์พลเอกสมเจตบุญถนอมอดีตสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวอีกทั้งค่ะยังเป็นอดีตหัวหน้าคณะสำนักงานเลขาธิการคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าคมช.และก็ยังเป็นอดีตประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในสมัยของนายสมัครสุนทรเวชซึ่งท่านนั้นค่ะก็ถือว่าเป็นโจทย์เก่าของนายทักษิณชินวัตรเพราะในยุคที่ระบอบทักษิณเรืองอำนาจครองบ้านครองเมืองมีการแทรกซึมทุกกระทรวงทบวงกรมทั้งตำรวจและทหารพลเอกสมเจตค่ะก็เป็นหนึ่งในเหยื่อของการเมืองแทรกแซงกองทัพถูกสั่งโยกย้ายด้วยความไม่เป็นธรรมก่อนที่จะฟื้นกลับมาหลังจากที่นายทักษิณถูกรัฐประหารจากนั้นค่ะท่านพลเอกสมเจตก็เป็นหนึ่งในแกนนำขจัดระบอบทักษิณเรื่อยมาและก็เคยเป็นหนึ่งในแกนนำกลุ่มสยามสามัคคี ที่มีการตั้งค่าหัวนายทักษิณหนึ่งล้านบาทในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ด้วย ซึ่งล่าสุดค่ะท่านก็ได้มีการออกมาเล่าถึงช่วงเหตุการณ์ที่ตนเองได้ประสบพบเจอในยุคที่นายทักษิณเข้าแทรกแซงกองทัพไว้อย่างน่าสนใจ รวมถึงยังมีการพูดถึงกระแสในปัจจุบันค่ะที่รัฐบาลก็เกรงกลัวว่าทหารจะรัฐประหาร จึงมีการออกมาพยายามที่จะแก้ไขพรบจัดระเบียบราชการทหารด้วย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ผมผมเรียนว่าในอดีตการแต่งตั้งทหารเนี่ยมันไม่มีกฎระเบียบอะไร ก็ถ้าผู้บัญชาการเหล่าทัพก็จะดำเนินการโดยผู้ผู้บัญชาการทหารสูงสุด จะเชิญผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหลายมาว่ามันมีตำแหน่งอะไรบ้าง ที่จะให้เหล่าทัพมาอยู่ในกองบัญชาการสูงสุดก็แบ่งกันไป แล้วสุดท้ายสุดรัฐมนตรีกลาโหมก็จะไม่มายุ่งเกี่ยวกับกองบัญชาการสูงสุดกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศไม่ไม่ยุ่งครับ ไม่ยุ่งก็เสนอนายกรัฐมนตรีทูลเกล้า เรื่องจบแค่นั้น พอมาปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ ทักษิณขึ้นผ่านการเลือกตั้งเมื่อกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เริ่มต้นทักษิณก็ไม่เข้ามาที่จะยุ่งเกี่ยว สิ่งที่ก็มาขอบ้างบางตำแหน่ง นะครับ ในกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เมษายน สี่สิบสี่ ทักษิณก็เริ่มที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งโยกย้ายเพราะการแต่งตั้งโยกย้ายทหารเนี่ยมันจะทำในสองวาระ คือเมษายน กับ กันยายน นะครับ เริ่มต้นก็ที่เห็นได้ชัดก็คือ พลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรต้องซึ่งซึ่งขอเรียนว่ามันเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะครับครับ ก็ เดิม ถูกเดิมพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรเนี่ยท่านเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบก ที่หาดใหญ่ ซึ่งน่าจะเป็นมณฑลทหารบกที่สี่สิบเอ็ดนะถ้าจะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ท่านถูกย้าย ในช่วงตุลาคม สี่สิบสาม เนื่องจากขณะนั้นทักษิณกำลังตั้งพรรคไทยรักไทย แล้วก็ลงไปหาเสียงภาคใต้ เมื่อลงไปหาเสียงภาคใต้ก็แน่นอนความเป็นพี่น้องเป็นญาติพี่น้องมันพลเอกชัยสิทธิ์ท่านก็ มาช่วยพลเอกมาช่วยพันตำรวจโททักษิณหาเสียง นะครับพรรคไทยรักไทยมันจึงเหตุให้ท่านชวนต้อง ขณะนั้นเป็นรัฐมนตรีกลาโหม ก็ให้ขอให้พิจารณาย้าย พลตรีชัยสิทธิ์ ชินวัตรก็มีการย้ายพลตรีชัยสิทธิ์ชินวัตรจากผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สี่สิบเอ็ดหาดใหญ่ ประจำ คือย้ายคำว่าประจำเนี่ยของทหารคือตำแหน่งลอยไม่ได้ทำอะไร ใช้คำว่ามันก็ถูกประจำตำแหน่งประจำเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมันก็ถูกเก็บเข้ากุมันจะใช้คำว่านี้ก็ได้ พอในช่วงเมษายน พลเอกชัยพลตรีชัยสิทธิ์ก็ได้รับการแต่งตั้งยศเป็นพลโทประจำ นะครับผมจำไม่ได้ว่าน่าจะประจำกองบัญชาการทหารสูงสุด ซึ่งผมก็ทราบว่าในช่วงนั้นก็มีการ มีมีข้อมูลว่า พลโทชัยสิทธิ์ก็อยากจะไปเป็นแม่ทัพภาค โดยเฉพาะท่านมาจากภาคสี่ท่านก็อยากกลับภาคสี่ นะครับแต่ว่าโดยกองทัพบกก็เห็นว่าเมื่อเดิมท่านเป็นมณฑลแล้วท่านมาเป็น ที่ปรึกษาของกองบัญชาการทหารสูงสุดการที่ท่านจะกลับไปอยู่เป็นแม่ทัพภาคสี่นั้นมันไม่เหมาะสมท่านก็ไม่ได้มีข้อบกพร่องในอะไรท่านเป็นรุ่นพี่ที่ดี นะครับแต่ว่าเหตุการณ์ทางการเมืองมันก็จำเป็นต้องพูดถึง ท่าน เมื่อทางกองทัพบกเขาปฏิเสธ มันควรจะเจริญเติบโตขึ้นมาตามลำดับของมันแต่นี้เมื่อมามาสมมติว่ามาเอาเป็นพลโท ที่ปรึกษากองบัญชาการสูงสุดแล้วก็โดดไปแม่ทัพภาคเนี่ยมันไม่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์ของกองทัพมาก่อน เมื่อไม่เหมาะสมมันก็จำเป็นที่จะต้องหาที่ลงของ พลโทชัยสิทธิ์ มันก็ มีตำแหน่งที่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นะครับ ซึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผู้บัญชาการนั้นมียศเป็นพลเอก รองผู้บัญชาการมีสองคน มียศเป็นพลโท ในขณะนั้นผมดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการโดยบัญชาการทหารพัฒนา นั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นที่พลโทชัยสิทธิ์ทักษิณเข้ามาแล้วก็ย้ายผมออกไปดำรงตำแหน่งประจำ พลโทชัยสิทธิ์ก็มาแทนผม ผม เป็นพลโทมาสองปีในตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารบก ในช่วงที่ทักษิณเรืองอำนาจ ตั้งแต่ปีสี่สี่ถึงปีสี่เก้า ผมเป็นพลโท โดยสรุป ผมเป็นพลโทเจ็ดปี นะครับเป็นพลโทซึ่ง ผมคิดว่าน่าจะนานที่สุด ซึ่งประเด็นตรงนี้ก็ไม่สำคัญแต่ชี้ให้เห็นว่าการย้ายผมออกไปเนี่ย มันเป็นการย้ายอย่างไม่เป็นธรรมผมไม่ได้มีความผิดอะไร นะครับ ไม่ได้มีความผิดอะไรแล้วผมอยู่ในช่วงที่มีไฟกำลังมีไฟในการทำงานอะไรในสุดเอาผมไปประจำ เหมือนทิ้งไปเลยเร็วไม่สนใจแล้วก็เอาพลพลโทชัยสิทธิ์มาแทน ผมผมคิดว่านั่นมันเป็นเริ่มเป็นความที่ไม่ชอบธรรม ที่ผมได้ประสบด้วยตัวเองเดิมในอดีตผมนี่เลือกพรรคไทยรักไทย นะครับแต่สิ่งที่เห็นขึ้นมาก็คือทักษิณเริ่มใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งคนอื่นอาจจะพูดกันแต่ผมนี่เห็นโดยตรงได้รับโดยตรงเพราะฉะนั้นผมพูดได้เต็มปาก นะครับนี่สิ่งที่เห็นถึงการแทรกแซง ขบวนการของกระทรวงกลาโหมไม่มีขบวนการในการที่จะร้องทุกข์ ร้องขอความเป็นธรรมมันไม่มีขบวนการเพราะทุกคนมันเป็นทหารมันต้องฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชา เราก็คอยไปว่าวันหนึ่งผู้บังคับบัญชาคงคืนความชอบธรรมให้กับเรา นะครับก็ลอยลอยคอไปก็คอยไปอีกห้าปี มันเราก็ไม่ได้ความทำจนไปเกิดเหตุการณ์การปฏิวัติเมื่อกันยายนสี่เก้าขึ้นมา ตอนนี้ถึงถึงจะเล่าว่า ตั้งแต่ปีสี่สี่ทักษิณก็เริ่มเข้ามาแทรกแซงกองทัพ โดยโดยโดยทั่วไปของประเทศไทยเนี่ยอำนาจเชื่อดุลอำนาจอันหนึ่งที่เข้มแข็งก็คือดุลอำนาจทหาร เพราะฉะนั้นทางการเมืองมันก็อยากที่จะเข้าควบคุมกองทัพ เพื่อให้เพื่อให้กองทัพเนี่ยอยู่ภายในอำนาจของตัวเองวิธีการทักษิณก็ทักษิณเป็นเตรียมทหารรุ่นสิบ มีเพื่อนทุกเหล่าทัพ ทักษิณก็เริ่มกำหนดวางกำลัง นะครับหลังจากที่เอาพลโทชัยสิทธิ์มาเป็นรองผู้บัญชาการโดยบัญชาการ ได้ปีหนึ่งก็กระโดดเป็นพลเอก เป็นพลเอก เอ่ออย่างนี้ครับ พลโทชัยสิทธิ์ มาเป็น เมื่อ เมื่อกันยายนมาเป็นรองผู้บัญชาการทหารหน่วยทหารพัฒนาเมื่อกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เมษายน สี่ห้า พลโทชัยสิทธิ์เป็น พลเอกเลย จากรองเนี่ยเป็นพลเอกที่ปรึกษาเพียงปีเดียวเป็นพลโทปีเดียว ตุลาสี่สี่มาเป็นรองผู้บัญชาการหน่วยพัฒนาหน่วยทหารพัฒนา เมษาสี่ห้าเป็นพลเอกใช่เป็นพลโทปีเดียว เป็นพลเอกนะครับพอเป็นพลเอกปุ๊บ ตอนนี้ พลโทพลเอกชัยสิทธิ์ก็ต่อมาก็อีกหกเดือนก็ย้ายไปเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก หนึ่งปีแล้วก็ขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบก ในช่วงที่ ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี ขณะเดียวกัน ทักษิณก็เริ่มวาง แต่ ในทหารรุ่นจปรรุ่น เป็นเตรียมทหารรุ่นสิบเนี่ยวางไว้ทุกเหล่าทัพ นะครับเตรียมที่จะให้เพื่อนของตัวขึ้นขึ้นเป็นซึ่งในในช่วงนั้นมันก็สร้างความไม่พึงพอใจให้กับกำลังพลในเหล่าทัพเหมือนกันเพราะกำลังพลในเหล่าทัพมันยังมีรุ่นพี่ของเตรียมทหารรุ่นสิบอีกตั้งเยอะแยะ นะครับคือในเรื่องของทหารเนี่ยมันมีการนับถือนอกจากอาวุโสแล้วยังมีความเคารพนับถือกันในฐานะรุ่นพี่มันก็เอา เตรียมทหารรุ่นสิบเนี่ยข้ามหัว รุ่นพี่ขึ้นไปก็เกิด ความรู้สึกที่ไม่พึงพอใจในเหล่าทัพพอดีมันเกิดเหตุการณ์ปฏิวัติ ในกันยายน สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มันจึงเป็นจุด ที่ทำให้เตรียมทหารรุ่นสิบนั้นถูกสกัดไปทั้งหมด องค์กรไหนที่ที่ทักษิณคิดว่า เป็นองค์กรที่สามารถทำให้เขาหลุดจากอำนาจได้นะเขาก็จะแทรกแซงหมดนะครับกองทัพก็ถูกวางตัวขึ้นมา มันจึงเป็นเหตุการณ์ เหตุการณ์ในสุดด้วยพันธมิตร เดินออกมาชุมนุมอะไรรัฐบาลก็หาวิธีการในการปราบการชุมนุมในขณะนั้นก็จนมีข่าวว่า เอ่อเอ่อ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าของ กระทรวงทรัพยากร มีการซึ่งเจ้าหน้าที่ พิทักษ์ป่าเนี่ยมีอาวุธนะครับ เพราะว่าใช้ในการปกป้องรักษาป่า มีการระดมมาไว้ที่เขาใหญ่ แล้วก็ จะเข้ามาที่จะมา สลายการชุมนุมพันธมิตรในวันที่ ยี่สิบ กันยายน มันจึงเกิดเหตุการณ์ สิบเก้า กันยายนที่ทหารขึ้นมายึดอำนาจเพราะว่าถ้าหากว่าในขณะมองสถานการณ์ว่าถ้าไม่ทหารเข้ามาไม่เข้ามายึดอำนาจในขณะนั้นประชาชนคงล้มตายกันเป็นจำนวนมาก คือการผมผมเรียนว่าการปฏิวัติเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ การที่กองทัพ จะสามารถที่ ทุกเหล่าทัพมีความเห็นไปในทางเดียวกัน ไม่ใช่ง่ายๆการปฏิวัติถ้าไม่สำเร็จเป็นกบฏ โทษประหารชีวิตนะครับแล้วก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วสมัยพลเอกฉลาด ถูกยิงเป้าถูกประหารชีวิต นะครับมันเกิดขึ้นมาแล้วมันทหารทราบดีว่าการปฏิวัติเนี่ย ถ้าไม่สำเร็จ คุณถูกประหารชีวิตแน่นอน เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันไม่มีใครอยากไปทำหรอกครับ การปฏิวัติเมื่อ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็มีการจัดตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติขึ้นมา ซึ่งทหารขณะนั้นก็มามาคิดแล้วก็มองกันว่า แต่มันเริ่มเห็นเข้ามาแทรกแซงที่ชัดเจนที่สุดคือสมัยทักษิณ มันจึงมามีการคิดกันว่าเอ๊ะมันควรจะต้องกำหนด กฎหมายขึ้นมาโดยเฉพาะ มันจึงเป็นที่มาถึงการแก้ไขพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วกำหนดมาตรา ยี่สิบห้า ขึ้นมา จัดตั้งคณะกรรมการ ขึ้นมาเพื่อพิจารณาแต่งตั้งข้าราชการชั้นนายพล ของกระทรวงกลาโหมโดยเฉพาะเป็นบังคับ ซึ่งประกอบด้วยทางฝ่ายการเมืองก็รัฐมนตรี และรัฐมนตรีช่วย ในคำการเนี่ยจะมีเจ็ดคนนะครับ ปลัดก็ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการกองทัพบก ผู้บัญชาการกองทัพเรือผู้บัญชาการกองทัพอากาศและมีปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นเลขาเนี่ยคณะกรรมการประกอบด้วยเจ็ดคน เพราะฉะนั้นการพิจารณาเหล่าทัพเมื่อพิจารณาขึ้นไปแล้วก็ไปพิจารณารวมกับคณะกรรมการ ในคณะกรรมการนี้เมื่อผ่านคณะกรรมการแล้วก็นำขึ้นทูลเกล้าเลยกระทรวงกลาโหมไม่ใช่เป็นรัฐอิสระ ที่ไม่ขึ้นกระทรวงกลาโหมมันก็คือหน่วยงานหนึ่งของรัฐ ที่จะต้องปฏิบัติตามนโยบายทางการเมือง ของรัฐบาลต้องตอบสนองรัฐบาลเพราะฉะนั้นจุดต่อจุดที่จะต้องตอบสนองรัฐบาลก็คือรัฐมนตรีกลาโหมและรัฐมนตรีช่วยเป็นฝ่ายการเมืองที่มาเชื่อม ระหว่าง รัฐบาลกับกองทัพ มันก็เหมาะสมอยู่แล้วครับก็แต่งตั้งขึ้นมามันก็ไม่มีปัญหาเมื่อเสนอนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็นำขึ้นทูลเกล้า นะครับก็ขบวนการก็เป็นอย่างนั้นมันเป็นที่มาที่มาของมันก็คือมาจากการแทรกแซงของระบอบทักษิณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับมันจึงเกิดเกิดมาตรานี้ขึ้นมาครับ เอ่อเป็นมาตราหนึ่ง มาตรายี่สิบห้าก็เป็นมาตราหนึ่งที่ที่เห็นในร่างของพรรคเพื่อไทยที่ต้องการแก้ไข ในการแก้ไขนั้นก็ก็ เพิ่มปลัดสำนักนายกเข้ามาคนฝ่ายพลเรือนเขาเพิ่มมาอีกคนหนึ่ง จากเดิมมันเป็นอัตราทางการเมืองเนี่ยสอง สองต่อห้า มันก็เป็นสามต่อห้าทั้งที่ปลัดสำนักนายกก็เป็นข้าราชการแต่อย่าลืมปลัดสำนักนายกเนี่ยขึ้นอยู่กับรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกขึ้นอยู่กับ นายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นนี่มันถ้ามองดูสัดส่วนเอ๊ะมันไม่น่าจะมีปัญหาแล้วแต่มันเป็นการเริ่มต้นของการแทรกแซง ครับมันถามว่าปลัดสำนักนายกมันมาเกี่ยวข้องอะไรกับ การแต่งตั้งข้าราชการทหาร การ กองทัพเนี่ยเป็นหน่วยงานพิเศษ ที่มีลักษณะพิเศษการทำงานพิเศษกำลังพลเนี่ยจะต้องได้รับการฝึกด้วยความอดทนด้วยหยาดเหงื่อเวลาปฏิบัติหน้าที่อาจจะเสียเลือดเนื้อชีวิต เพราะฉะนั้นการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยกองทัพก็จะมอบให้ผู้บังคับบัญชาได้พิจารณาเลือก หน่วยทหารเนี่ยมันมีส่วนหลักๆอยู่สองส่วนส่วนกำลังรบกับฝ่ายเสนาธิการ เพราะฉะนั้นความเหมาะสมของส่วนกำลังรบกับฝ่ายนั้นมันแตกต่างกันครับ ส่วนกำลังรบเนี่ยมันต้องมีลักษณะของความเป็นผู้นำเป็นผู้กล้าหาญเป็นที่จะนำหน่วยได้เป็นคนที่กล้าตัดสินใจเด็ดขาด ฝ่ายเสนาธิการเนี่ยเป็นคนที่วางแผนที่จะจดเพราะฉะนั้นความชำนาญของแต่ละอันเนี่ย มันแตกต่างกัน ซึ่งคนอยู่ในกองทัพจะทราบดีว่าใครมีความชำนาญตรงไหนใครเหมาะสมยังไงแล้วถามว่าปลัดสำนักนายกรู้จักทหารไหม ไม่รู้จักไม่รู้จักแล้วคุณเข้ามาทำไม เพราะฉะนั้นมันก็มองถึงว่าเมื่อปลัดสำนักนายกเข้ามาเนี่ยมันคือการที่จะเตรียมการที่จะเอาสิ่งความต้องการของนายกรัฐมนตรี ผ่านรัฐมนตรีแล้วมาผ่านปลัดสำนักนายกเพื่อมาเสนอในคณะกรรมการว่าตรงนี้นายกต้องการแบบเนี้ย นี่ครับ ออกมาเป็นผู้ช่วยเป็นอะไรต่ออะไร ถือว่าตรงเอง สามารถสายตรงนายกรัฐมนตรีไม่ฟังผู้บัญชาการ อย่างนี้ กองทัพอ่อนแอไหมครับ แน่นอนกองทัพอยู่ไม่ได้หน่วยทหารมันจำเป็นต้องการความเป็นปึกแผ่นนะครับแล้วก็ต้องรู้ว่าใครเหมาะงานกับอะไรนี่คือคือคือสิ่งที่ไม่อยากให้ทางการเมืองเข้ามาแทรกแซง นะครับเข้ามาแทรกเพราะผลของการแทรกแซงมันสำคัญก็คือทำให้กองทัพอ่อนแอ เมื่อกองทัพอ่อนแอ ไม่สามารถปฏิบัติภารกิจป้องกันอธิปไตยเอกราชของชาติก็คิดดูความเสียหายมันเกิดขึ้นกับประเทศชาติ มันไม่เหมือนหน่วยงานอื่น ถ้าอ่อนแอปุ๊บคุณก็เปลี่ยนคนเข้าไปหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่กองทัพนี่มันส่งผลกระทบระยะยาว และเป็นผลกระทบกับประเทศชาติและประชาชนครับ ผมผมเรียนว่า หน่วยทหารนะครับ จากเหตุการณ์การปฏิวัติเมื่อสามสี่ ทำให้เห็นได้ว่าการปฏิวัติถ้าปฏิวัติ โดย ผลประโยชน์ของทหารเองแล้วประชาชนไม่สนับสนุนอยู่ไม่ได้ มันอยู่ระยะเวลาสั้นมากและสั้นแบบมีการชุมนุมมาจนเกิดเหตุการณ์พฤษภาทมิฬเผาอะไรมันสร้างความเสียหายประเทศชาติมันเป็นบทเรียนกับทหารอยู่แล้วครับว่าการปฏิวัติครั้งต่อไปแล้วก็คิดว่าการปฏิวัติครั้งนั้นเป็นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วคงไม่เกิดขึ้นแล้ว นะครับมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ ถ้ามันเกิดขึ้นได้ต้องประชาชนเป็นผู้สนับสนุน แล้วก็การดำเนินการประชาชนเป็นสนับสนุนได้เนี่ยถ้ารัฐบาลบริหารประเทศ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตสร้างความอยู่ดีกินดีมีศักดิ์มีสีเหมือนที่นายกพูด ถ้าถ้าทำอย่างนั้น ไม่ทหารปฏิวัติไม่ได้หรอกครับประชาชนไม่สนับสนุนทหารอยู่ไม่ได้ผมผมเรียนว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีดุลอำนาจอยู่สามดุล ซึ่งสำคัญที่สุดยกเว้นสถาบัน ซึ่งเป็นประมุขสูงสุดเราไม่พูดถึงนะแต่ดุลอำนาจส่วนส่วนล่างเนี่ยมันมีดุลอำนาจอยู่สามสามอำนาจอันหนึ่งอำนาจบริหารทางการเมือง สองประชาชนสามกองทัพ แล้วทั้งสามอำนาจทั้งสามดุลอำนาจเนี่ยมันจะถ่วงดุลกันครับ กองทัพเอาเอาการเมืองนะครับ ถ้ากองทัพไปปฏิวัติโดยประชาชนไม่สนับสนุนเนี่ย ไม่สำเร็จนะครับเป็นกบฏครับ แต่ถ้ารัฐบาลไม่ดี ประชาชนไปขับไล่รัฐบาล รัฐบาลไม่ไป เพราะไม่มีอำนาจอะไร ก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามวลมหาประชาชนลงมาเป็นล้านเมื่อปี ห้าหกห้าเจ็ด ขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่สามารถขับไล่ได้ครับ เพราะ เพราะฝ่ายบริหารไม่กลัวประชาชนทั้งทั้งที่มาจากประชาชนไม่กลัวไม่ฟังตนยังไงยังไงก็ไม่ออก นะครับ แต่คนที่จะทำให้รัฐบาลออกได้ ก็คือกองทัพ แต่กองทัพจะทำให้รัฐบาลออกได้ถ้ากองทัพไม่รับการประชาชนปฏิวัติไม่สำเร็จ มันจึงเป็นดุลอำนาจที่ถ่วงดุลกัน นะครับว่ากองทัพเนี่ยกลัวประชาชนนะ เหตุการณ์ที่เห็นขึ้นได้ชัดก็คือเหตุการณ์พฤษภาทมิฬประชาชนออกมากองทัพอยู่ไม่ได้ นายกรัฐมนตรีต้องลาออกในที่สุดก็เหตุการณ์กันเนี่ยเพราะฉะนั้นมันเป็นดุลอำนาจเนี่ย ผมผมเรียนสรุปว่าอย่างนี้ว่า ฝ่ายการเมืองไม่ต้องมากลัวการปฏิวัติของทหารหรอกครับ ขอเพียงแค่ให้ฝ่ายการเมืองนั้นได้บริหารประเทศ ด้วยความบริสุทธิ์ด้วยความเป็นธรรม สร้างความอยู่ดีกินดีเศรษฐกิจดีให้กับประชาชน เมื่อประชาชนสนับสนุน ฝ่ายรัฐบาล รัฐบาลจะอยู่กี่ปีทหารก็ มีความสุขไปด้วย การที่ทหารเข้าไปจะไปยึดอำนาจเนี่ยโดยประชาชนไม่สนับสนุน มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวกองทัพไม่ต้องเข้ามาแทรกแซงกองทัพการเข้ามาเพียงแต่ โดยผ่านรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีกลาโหมผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมนั้นก็มีความเหมาะสมแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวทหารปฏิวัติหรอกครับ หากรัฐบาลทำดี